เข้ามาทันทีวะเฮ้ย ทำไมใครวาง
Explosive mine placed.
อุ้ย
เฮ้ยมองไม่เห็น
อยู่ข้างล่าง
บางเจ็บมากของเติมยาก่อน
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว แตกเลยนะ
ส่วนนี้หมดว่ะกำลังเติมกระสุน
มองอะไรไม่เห็นเลยว่ะเนี่ย
มีมี
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
Explosive mine placed.
เฮ้ย มันไม่มีใครกล้าบุกเลย
เรากันโหดไง
Gas grenade out.
นี่นะ มาแล้วมาแล้วเอ้า ด้านล่างโดนพิษแตกเลย
Clean sweep dirty intention.
พิษก็ตึงอยู่พิษอะ
Arming a mine.
ไป
ไม่มาเลยเหรอเอ้ย
ขึ้นยังไงก่อน
Throwing smoke grenade.
เจอแบบนี้ขึ้นไม่ไหวหรอก
โดนดูดูดูก็ติวอยู่
นี่ระเบิดพิษอีก
Toxic gas out.
เอ
โอ้โห
อ ไม่ได้มาหรอก
And just like that, the Overdogs finished at
เกรียนว่ะ
นี่
the head of the pack. We'll see you next time at
บอกเลยมาด้วยกันนี่คือได้ชัวร์
the Finals.
ป้อมปืนเคลื่อนที่ไอ้เหี้ย <laughs> แอ